ถ่ายในป่าในป่ามันในป่าหยังเขามักเบิ่ง ป่าอ้อยเขาปลูกอ้อย
ว่าเป็นน้ำมะปลานี่ไหมตาหยัด
เพิ่นบ่ทันได้เปลงค่ะเพิ่นทันแก่
มันจะเป็นลงมานี่เตีย
เอาแล้วคุณเด้
ไม่ใช่สิเปลี่ยนมาใช่แล้ว
เตีย
ลงทางป่าอ้อย
อืมว่าเป็นให้เฮา เฮาก็บ่เอาเตีย
มันหยังหรอ
เพิ่งมาหัน เพิ่งมาปลูกเนี่ย
วันนี้ตาหยัดตีข้าวครับ ข้าวเจ้า นวดเขา อยู่ในนี่สิบห้ากระสอบนี่นี่ แม่นบ่ตาหยัด นี่เหรอ ของเจ้าดำเอาเนาะ มันจะได้หลายของข่อยอยู่
ดำนี่เลยอยู่เนี่ย ขายคือกันล่ะ
ข่อยว่านนี่ล่ะ
เตี้ย
มีนานดำหมกกั้นใจดำหมก ดำมันก็ได้มือละให้มันก็ดีกว่าโลกเนี่ย
เฮาเฒ่าเฒ่าไปหนาเนาะกั้นใจจังได๋
ใจดำกั้นใจดำ ให้บ่โลกง่ายดีล่ะ
พาเดินดูสวนตาหยัดครับ มีปลาคอใหญ่บ่นุ่งหยัดนี่
คอยกินคอย ตกตัว ตัวซ้ำยันล่ะ
โอ้คือสิคักแท้
ทำง่ายไหมลูก
อีหลีเนี่ย
โอ้ย บ่อนป่านเยี่ยนโต๊ะน้ำนี่หรอก
โอ้โห พี่
เขาเรียกว่า ผ้าแจกเขา
พี่บอลคักบอลเนี่ยเถอะ ตาหยัดนะครับเนี่ยกอไผ่ตาหยัดเอาตะกี้เพียมันลง มันคือเศร้าวะ ตาหยัด เอาตะกี้อันกอไผ่ก้อนอีเพียมันลงแม่นติตาหยัด นี่แม่ไผ่ไงเจ้า มันคือเศร้า
ตาดอก บ่ตามันก็ตายอยู่นั่น
เตี้ย
นั่นดิ ยายไม่ปลูกไม่อยู่ปลูกนู่น นอทอแขน น้องไม่อันคือว่าในเยียวอยากอันบ่ต้มไว้คืออยู่มันหยังคือบ่กิน
ก็นั่นเองบอกว่าหนูมาตกไปลูก
เอาไป อันนั้นเนี่ยนั่นเนาะ
เจ้าก็เอาไปตัวบ๊ายบายแม่
โอ้ย กูจะเอาเวลาอะไร
บ่ย้ายไม่แม่
กินตำบักหุ่งบักหอย
ตำบักหุ่งกินกับรถ
โอ้ เอามาเตีละ
เขา
ฮะ
เอามาเตีละอยู่ไส
นี่แม่อยู่บ่หนึ่งนี่แม่ ก็ต้องเอาธงธงหอยนี่นั่นจกลง
ตำบักหุ่งดีๆเผ็ดๆตำลาบหมูอ่ะ
โบราณผมว่าแซ่บอยู่
มันบ่เผ็ดมันก็บ่แซ่บเนาะ ไปตำบักหุ่งเหรอว่าตำบักหุ่งตำบักทั่ว
นั่นแม่ธงนั่นธง
ตำบักหุ่งเพิ่ม
หอยนี่นั่นกระจกกันตัวนี้นั่นมาใหม่
เนี่ย
เออนั่นน่ะถุงถุง
หาได้ไหม
โอ้ยหาของญาติเอานั่นนี่ไรอะไรนี่ น่ากินจังเลย
ไอ้หนุ่มเจ้าดอกมาอยู่บน
บ่เลี้ยว
ออกมาอย่างนี้ตกตรงนี้
ว่า
ไปก็ไปนอน
เนี่ยเจ้าจิ้ว
เอาเรื่องของตัว
ลูกมาแล้ว
บ่นอน เอาเรื่อง พาเด็กหน่อยไปลอยกระทง
มันจะไปให้รู้ร่วง
เอาไม้ใส่หน่อไม้นี่
ไปยาต้องจะใส่บ่ปลูกงูคนนู้นทางใดบ่ ที่มันอยู่ไฮแปลงคนบ่
เนี่ย
ทำไม
พ่อเอาเครื่องหนึ่งพ่อ
น้ไม่ ไม่เงี้ยก็ไม่เริ่มรีรีดู เกิดเบิดปีปีเบิดจาก
อยู่ไฮแปลงคน
มีดินไส้
แปลงมันเทิง
แกงดีๆ ใส่บักบวบ ใส่หม้อคือแบบ คนว่าแต่ว่า
นี่ปูได้ไหมใส่สัตว์
อยู่ก็ไปยาดมัน
โอ้ หนักสะดำหาตัวนี้
เอ้เอาบ่
บ่เลี้ยวไปไปกินยัง
ก็แบบอ่าเป็นของดี
วันนี้ตาหยัด นวดข้าวครับ ตีข้าว บรรยากาศคือเมื่อวานนี่แหละ มันคือมันซื้อฝนบ่ตกดอก
ตัวบวก ที่วาน รถไถ เปลี่ยนล้อแล้ว
<laughs>
นำแม่นี่นี่
เขาเฮ็ดอันนั้นนี่แหละลุงหยัด เอาไอ้ถังสองร้อยลิตรแม่ มา มาใส่อันนั้นแล้วเขาก็เอา รถไถแม่ สายพานรถไถหมุน
เขาป้อนเขามันตี
นั่นแหละ
คือบ่เฮ็ดแน่สัน
ไม่มีเวลา
อืม ไข่กว่า ตีตัวละ
เออเอารถไถ
พอดี
สายพานรถไถ
เขาในทางปัวกับเมีย มันตีออกจังใดมาเขาเพียง เห็นเขาเฮ็ดอยู่
เฮ็ดลาว
งานก่อน
เฮ็ดลาว
ไทยก็เฮ็ดลาวก็เฮ็ด
โอ้ยเห็นไทยล่ะเฮ็ดบ่เห็นลาวไปเฮ็ด
แม่น ลาวมันก็ได้จากไทยนี่แหละ
เห็นลาวก็เสียดอกมันเป็นทางแดงเนาะ ป้อนเขาเขา ซื้อเชียงสีนิดหน่อย สีครอบครัวใส่ปิกับ
สีข้าวสารหรือสีข้าวเปียก
ที่เขาอยากนี่ล่ะ
คืออยู่
พ่อไม่อันเอียงกว่า พ่อบักกันก็มีที่ละ ขายไปวุ้ยซึ่ง พ่อนก็เทละมัด สอง พ่อบักกันทำงานอยู่พ่อบักกันพ่อใหญ่นั่น สีบ่เกี่ยวบ่คุ้ม ก็แล้วเร็วอยู่ดีล่ะคันบ่ ฟาดเขาให้มันแขน
อืม
มันก็เชียงไงเนาะเพื่อที่กรรม ต่อไปมันสิได้สีแล้วเราคน ได้ดี ไม่ปีละห้าสิบขวบมันดีแล้ว
ขอเนี่ยจักตึม ขอเนี่ยจักตึมสองตึม ขอเสียเมีย ตึมสองตึมนี้
รวน รวนง่ายนี่สิล่ะ
ป้าหยัง
ปวดเนาะ
เออ
รวนก็เมื่อวานนี่เนาะ
แม่น
มีตัง เราเขาตรง
มันก็มีไม้เนาะไม้กระแทกกับเขา
ไม่ไปเราไว้ใต้เย็นอีกที
ไม้ฟาดใช่ไหมมันก็เป็น
ไม่ แป้นขีด ยังไงมีสี่สองคน เฮ็ดขาใส่
เดี๋ยว
กินไปใส่เตาถ่านละ
ขอแปดนาที